เชิญพระวิญญาณแห่งความรักยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราทุกคน ให้เต็มล้นภายใน สันติสุขอิ่มเอมใจ ขอทรงครอบครองความคิดและชีวิต ให้เป็นของพระองค์ทุกสิ่ง โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ทรงนำ เยซู โอ้เยซู ทรงเจิมเรา ด้วยไฟ เยซู โอ้เยซู ทรงเจิมเรา ด้วยไฟ ครั้งเชิญพระวิญญาณ เชิญพระวิญญาณแห่งความรักยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหว ในเราทุกคน ให้เต็มล้นภายใน สันติสุขอิ่มเอมใจ ขอทรงครอบครองความคิดและชีวิต ให้เป็นของพระองค์ทุกสิ่ง โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ทรงนำ เย ซู โอเยซู ทรงเจิมเรา ด้วยไฟ เยซู โอเยซู ทรงเจิมเรา ด้วยไฟ
ขอพระคัมภีร์ในเช้านี้ที่เราจะมาใคร่ครวญร่วมกัน มาจากพระธรรมฟีลิปปีบทที่ 3 ข้อ 13-14 ตามการ์ดนี้ที่เราใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยซึ่งเนื้อความเขียนไว้อย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วโน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า และข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลคือการทรงเรียกแห่งเบื้องบนซึ่งมีในพระเยซูคริสต์อีกครั้งหนึ่งนี่คือพระคัมภีร์ฉบับ 2011 ซึ่ง ก็ต้องบอกว่ากระท่อนกระแท่นเพราะฉะนั้นขออ่านในฉบับ 1971 ซึ่งเป็นการเรียบเรียงเนื้อความที่ไพเราะกว่า ในฉบับ 1971 บอกว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ พระคัมภีร์สองข้อนี้มันจะอยู่ในบริบทของ คำแนะนำรวมทั้งความเป็นห่วงของอาจารย์เปาโลต่อคริสตจักรที่ฟีลิปปี ในเรื่องที่อาจารย์เปาโลเป็นห่วงที่สุดก็คือ เรื่องของคำสอนเทียมเท็จซึ่ง คริสเตียนเนี่ยได้รับความรอดเพราะว่าเชื่อวางใจในพระเยซูแต่ในขณะเดียวกันพวกที่สอนเทียมเท็จโดยเฉพาะพวกยิวเนี่ยก็พยายามที่จะเข้ามาในคริสตจักรแล้วก็ เบี่ยงเบนความเข้าใจความรู้ของคริสเตียนใหม่ๆเหล่านี้ว่าจริงๆแล้วการเชื่อในพระเยซูเท่านั้นเนี่ยไม่ได้รับความรอดหรอกจะต้องไปประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนายิวไม่ว่าจะเป็นธรรมบัญญัติไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมต่างๆของยิวเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลจึงเขียนจดหมายนี้มาเพื่อจะอธิบายว่าความรอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกนั้นเลยเพราะว่าตัวเปาโลเองเนี่ยในอดีตก็เคยเป็นยิวที่เคร่งครัดมีความรู้ในพระคัมภีร์เดิมมีความเข้าใจในขนบธรรมเนียมต่างๆยิ่งกว่าคนเหล่านั้นที่สอนเทียมเท็จอีกแต่เมื่อเปาโลได้รู้ว่าข่าวประเสริฐในพระเยซูคริสต์นั้นคือความรอดเพราะฉะนั้นเปาโลจึงละทิ้งสิ่งเดิมทั้งหมดแล้วหันมารับข่าวประเสริฐในพระเยซูคริสต์ต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วจากนั้นเป็นต้นมาเปาโลก็พบว่าตัวเองเนี่ยกำลังเดินบนเส้นทางสายนี้แล้วเปาโลก็ บอกว่าการที่เขามาเชื่อในพระเยซูเนี่ยเปาโลกำลังทำสิ่งต่างๆแล้วก็กำลังก้าวหน้าไปก้าวหน้าไปในชีวิตในงานรับใช้และเปาโลก็เอาประสบการณ์ตรงนี้มาบอกกับพี่น้องคริสเตียนในฟิลิปปีใน2ประเด็นประเด็นที่1ก็คือ ความรอดเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอย่างอื่นนอกจากความเชื่อแต่แล้วเมื่อมาได้รับความรอดแล้วโดยความเชื่อเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าหยุดอยู่แค่นั้นจะต้องก้าวหน้าต่อไปเพราะฉะนั้นเปาโลจึงบอกว่าสิ่งที่จะต้องทำคือ อย่าไปยึดติดก็คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียอย่าไปยึดติดกับอะไรที่มันเคยเป็นเนี่ย แล้วโน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเพราะว่าชีวิตในเบื้องหน้าในการที่เราเป็นคริสเตียนยังมีอะไรอีกมากมายถ้าพระเจ้าเคยใช้เราแบบนี้ในอนาคตข้างหน้าจะมีมากกว่านั้นอีกถ้าเราเคยทำเรื่องนี้ประสบความสำเร็จก็ไม่ได้หมายว่าสำเร็จแล้วยังมีอะไรมากกว่านั้นอีกนั่นหมายความว่าความสำเร็จหรืออะไรก็ตามที่เรามีในขณะนี้ในความเป็นคริสเตียนต้องเน้นตรงนี้ไม่ได้พูดถึงความสำเร็จของโลกนี้ไม่ได้พูดถึงความสำเร็จของอะไรเลยแต่กำลังพูดถึงในชีวิตคริสเตียนซึ่งหมายความว่าในการที่เรามาเป็นคริสเตียนแล้วเราดำเนินชีวิตไปกับพระเยซูเนี่ยก็จะมีเรื่องของการงานเรื่องของชีวิตเรื่องของงานรับใช้เรื่องของประสบการณ์สารพัดอย่างแต่ในกรอบของการเป็นคริสเตียนสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันอาจจะยอดเยี่ยมมากสำหรับเรายกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างตัวเองนะ วันนี้ผมเขียนหนังสือ อาจจะเกือบ30เล่มไม่ได้แปลว่าผมสำเร็จแล้วยังมีอีกมากกว่านั้นยังมีความรู้ความเข้าใจที่จะต้องเรียนรู้มากกว่านั้นจะต้องเพิ่มเติมกว่านั้นแต่ถ้าผมไปยึดกับของเดิมว่าผมมีความรู้แล้วผมเก่งแล้วมีชื่อเสียงแล้วคนรู้จักแล้วเพราะฉะนั้นก็จะไม่ก้าวหน้าต่อไปนี่คือสิ่งที่ซาตานอยากจะทำมากเพราะว่าซาตานไม่อยากให้ใครสักคนต้อนรับพระเยซูแล้วถ้าคนที่ต้อนรับพระเยซูซาตานก็ไม่อยากให้เติบโตขึ้นซาตานไม่อยากให้คนนั้นมีประสบการณ์ในการรับใช้เติบโตขึ้นในงานรับใช้เพราะฉะนั้นเปาโลจึงให้คำแนะนำอย่างนี้ว่าสิ่งที่ควรทำคืออย่ายึดติดลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียไปแล้วว่าอย่ายึดติดโน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้ายังมีอะไรอีกมากมายแล้วก็บากบั่น ก็คือต้องร่วมมือกับพระเจ้าต้องเอาชนะตัวเองต้องใช้ความอุตสาหะพยายามในการที่เราจะก้าวต่อไปเพราะว่าในเบื้องหน้าเนี่ย หนทางมันจะยิ่งยากลำบากขึ้นเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นเนี่ย เมื่อผมเป็นคริสเตียนก็ไม่ต้องอะไรมากวันอาทิตย์ก็ไปโบสถ์มีงานรับใช้ที่โบสถ์ก็ทำตรงนั้นแต่ว่าพอเริ่มสอนพระคัมภีร์ต้องเตรียมพระคัมภีร์เอาแล้วก็เกิดความไม่เข้าใจในพระคัมภีร์ก็ต้องศึกษาค้นคว้าเพราะฉะนั้นจะยิ่งยากขึ้นจะยิ่งยากขึ้นเพราะฉะนั้น2ประการตรงนี้สำหรับทุกคนก็คือเราจะไม่หยุดอยู่กับที่แต่เราจะก้าวต่อไปในชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราในพระเยซูคริสต์ครับ